รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ นักศึกษาที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่การเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยครูชาลีศรีบัวเผื่อน ซึ่งก็ดำเนินมาถึงตอนที่ เจ็ด กันแล้วนะครับ ในเรื่องของโลก บรรยากาศ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรทางธรรมชาติ โดยมีผลการเรียนรู้ที่คาดหวังดังนี้นะครับ หนึ่ง บอกส่วนประกอบและวิธีการแบ่งชั้นของโลกได้ สอง อธิบายการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกได้ สาม บอกองค์ประกอบและการแบ่งชั้นบรรยากาศได้ สี่ บอกความหมายและความสำคัญของอุณหภูมิ ความชื้น และความกดอากาศได้ ห้า อธิบายความสัมพันธ์ของอุณหภูมิ ความชื้น และความกดอากาศ ต่อชีวิตความเป็นอยู่ได้ หก บอกชนิดของลมได้ เจ็ด อธิบายอิทธิพลของลมต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมได้ แปด บอกวิธีการป้องกันภัยที่เกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติได้ เก้า บอกประโยชน์ของการพยากรณ์อากาศได้ สิบ อธิบายเกี่ยวกับสภาพ ปัญหา การใช้ และการแก้ไข สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นและประเทศ สิบเอ็ด อธิบายสรุปแนวคิดในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนได้ สำหรับขอบข่ายเนื้อหาก็มีดังนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่ง โลก เรื่องที่สอง บรรยากาศ เรื่องที่สาม ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ และเรื่องที่สี่ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนกัน เรามาทบทวนความรู้เดิมด้วยการทำแบบทดสอบกันก่อนดีกว่านะครับ ข้อหนึ่ง ก๊าซใดต่อไปนี้ช่วยดูดกลืนรังสีอุลตราไวโอเลตในชั้นบรรยากาศ กอไก่ ก๊าซโอโซน ขอไข่ ก๊าซไนโตรเจน คอควาย ก๊าซออกซิเจน งองู ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เฉลย กอไก่ ก๊าซโอโซน ข้อสอง มนุษย์และสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ส่วนใดของโลก กอไก่ แก่นโลก ขอไข่ เปลือกโลก คอควาย เนื้อโลกชั้นใน งองู เนื้อโลกชั้นนอก เฉลย ขอไข่ เปลือกโลก ข้อสาม ฟ้ากับเบลไปเที่ยวทะเลช่วงวันหยุดพักผ่อน และทั้งคู่ได้เดินเล่นชมวิวที่ชายขอบฝั่งของทะเลเวลากลางวัน เบลสังเกตเห็นลมพัดผิวน้ำเป็นคลื่นเข้าหาฝั่ง นักศึกษาคิดว่าคลื่นที่ลมพัดเข้าหาฝั่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติของลมชนิดใด กอไก่ ลมบก ขอไข่ ลมทะเล คอควาย ลมมรสุม งองู ลมหุบเขา เฉลย ขอไข่ ลมทะเล ข้อสี่ ข้อใดเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นให้มีระบบนิเวศที่ดี กอไก่ การเพาะปลูกเชิงเดี่ยว ขอไข่ การสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำ คอควาย การลดจำนวนประชากรของสิ่งมีชีวิต งองู การกำหนดให้ผู้ผลิตและผู้บริโภคปฏิบัติ เฉลย งองู การกำหนดให้ผู้ผลิตและผู้บริโภคปฏิบัติ ข้อห้า ข้อใดเป็นการเสียสมดุลธรรมชาติที่สามารถฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิมได้ช้าที่สุด กอไก่ การทำไร่เลื่อนลอย ขอไข่ การถางป่าเพื่อทำการเกษตร คอควาย การตัดไม้มาใช้ในงานก่อสร้าง งองู การเกิดไฟไหม้ป่าโดยธรรมชาติ เฉลย งองู การเกิดไฟไหม้ป่าโดยธรรมชาติ นักศึกษาทราบไหมครับว่าโลกที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้มีลักษณะโครงสร้างเป็นอย่างไร เราจะไปดูโครงสร้างของโลกพร้อมๆกันเลยนะครับ โครงสร้างแรกเลยนะครับ ส่วนที่เป็นน้ำหรืออุทกภาค ประกอบด้วยห้วย หนอง คลอง บึง ทะเล มหาสมุทร น้ำใต้ดิน น้ำแข็งขั้วโลก เป็นต้นครับ โครงสร้างที่สอง ส่วนที่เป็นพื้นดินหรือธรณีภาค คือส่วนที่มีลักษณะแข็งห่อหุ้มโลก โดยที่เปลือกโลกอยู่ใต้ทะเลมีความหนาประมาณ ห้า กิโลเมตร และส่วนเปลือกโลกที่มีความหนามากที่สุดก็คือส่วนที่เป็นภูเขา ซึ่งหนาประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร โครงสร้างที่สาม ก็คือชั้นบรรยากาศ เป็นชั้นสำคัญที่สุด เพราะทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆทางธรรมชาติ เช่น วัฏจักรน้ำ อิออน ที่จำเป็นต่อการติดต่อสื่อสาร เป็นต้น และโครงสร้างสุดท้ายนะครับ ก็คือโครงสร้างที่สี่ ก็คือชั้นสิ่งมีชีวิตหรือชีวภาค คือสิ่งมีชีวิตต่างๆ เช่น คน สัตว์ และพืช จากภาพโครงสร้างของโลกเราจะเห็นว่าโลกมีสามชั้น โดยเรียงจากด้านในสุดออกมาด้านนอกสุดดังนี้ หนึ่ง แก่นโลก เป็นชั้นในสุด มีความหนาแน่นของโลกโดยเฉลี่ยคือ ห้าพันห้าร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อลูกบาศก์เมตร ทำให้โลกเป็นดาวเคราะห์ที่หนาแน่นที่สุดในระบบสุริยะ โดยแก่นโลกสามารถแบ่งออกเป็นสองชั้น ได้แก่ แก่นโลกชั้นนอก เป็นของเหลวร้อนที่ประกอบด้วยธาตุเหล็กและนิกเกิล ในสภาพหลอมละลาย มีอุณหภูมิประมาณ หกพันสองร้อย ถึง หกพันสี่ร้อย องศาเซลเซียส แก่นโลกชั้นใน เป็นของแข็งที่เกิดจากธาตุเหล็กและนิกเกิล มีอุณหภูมิประมาณ สี่พันสามร้อย ถึง หกพันสองร้อย องศาเซลเซียส และมีความกดดันมหาศาล จึงทำให้ส่วนนี้มีสถานะเป็นของแข็ง สอง เนื้อโลก เป็นชั้นที่อยู่ระหว่างเปลือกโลกและแก่นโลก มีความหนาประมาณ สามพัน กิโลเมตร มีลักษณะเป็นหินและแร่ธาตุต่างๆ ในสภาพหลอมเหลว เคลื่อนที่ตลอดเวลาเรียกว่าหินหนืดหรือแมกมา มีอุณหภูมิประมาณ แปดร้อย ถึง สี่พันสามร้อย องศาเซลเซียส ธาตุสำคัญที่พบในชั้นนี้ได้แก่ อลูมิเนียม แมกนีเซียม เหล็ก ซิลิคอน ออกซิเจน สาม เปลือกโลก เป็นชั้นนอกสุดของโลกที่มีความหนาแน่นประมาณ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นชั้นที่บางที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับชั้นอื่นๆ ซึ่งเปลือกโลกส่วนที่บางที่สุดคือส่วนที่อยู่ใต้มหาสมุทร ส่วนเปลือกโลกที่หนาที่สุดคือเปลือกโลกส่วนที่รองรับทวีปที่มีเทือกเขาที่สูงที่สุดอยู่ด้วย เปลือกโลกยังสามารถแบ่งออกเป็นสองชั้น คือ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นหินไซอัล เป็นเปลือกโลกชั้นบนสุดประกอบด้วยแร่ซิลิก้าและอลูมินา ชั้นหินไซอัลนี้มีเฉพาะเปลือกโลกส่วนที่เป็นทวีปเท่านั้น ส่วนเปลือกโลกที่อยู่ใต้ทะเลและมหาสมุทรจะไม่มีหินชั้นนี้ ชั้นที่สอง ชั้นหินไซมา เป็นชั้นหินที่อยู่ใต้ชั้นหินไซอัลลงไป ส่วนใหญ่เป็นหินบะซอลต์ ประกอบด้วยแร่ซิลิก้า เหล็กออกไซด์ และแมกนีเซียม ชั้นหินไซมานี้ห่อหุ้มทั่วทั้งพื้นโลก อยู่ในทะเลและมหาสมุทร ซึ่งต่างจากชั้นหินไซอัลที่ปกคลุมเฉพาะส่วนที่เป็นทวีป และยังมีความหนาแน่นมากกว่าชั้นหินไซอัล ส่วนประกอบของเปลือกโลกก็จะประกอบด้วยสองส่วนใหญ่ๆ คือภาคพื้นทวีปและภาคพื้นมหาสมุทร โดยมีพื้นผิวที่เป็นพื้นน้ำสามส่วนหรือประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และพื้นผิวที่เป็นพื้นดิน หนึ่งส่วนหรือประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกมีสาเหตุมาจากการเคลื่อนที่ของหินหนืดหรือแมกมาใต้แผ่นธรณีภาค ซึ่งการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆนะครับ ได้แก่แผ่นดินไหว ภูเขาไฟปะทุ การก่อตัวขึ้นของภูเขาไฟอีกด้วยนะครับ โดยในปัจจุบันแผ่นเปลือกโลกที่มีขนาดใหญ่แบ่งออกเป็นแผ่นทวีปทั้งหมดเจ็ดแผ่นด้วยกันนะครับ จากภาพนะครับนักศึกษาแผ่นทวีปหมายเลขที่หนึ่ง แผ่นแอฟริกา จะครอบคลุมทวีปแอฟริกาเป็นแผ่นทวีป หมายเลขสองแผ่นแอนตาร์กติก จะครอบคลุมทวีปแอนตาร์กติกาเป็นแผ่นทวีป หมายเลขสาม แผ่นออสเตรเลีย จะครอบคลุมทวีปออสเตรเลียเป็นแผ่นทวีป ซึ่งแผ่นออสเตรเลียนี้เคยเชื่อมกับแผ่นอินเดียเมื่อประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ล้านปีก่อน หมายเลขสี่ แผ่นยูเรเชีย จะครอบคลุมทวีปเอเชียและทวีปยุโรปเป็นแผ่นทวีป หมายเลขห้า แผ่นอเมริกาเหนือ จะครอบคลุมทวีปอเมริกาเหนือและทางตะวันออกเฉียงเหนือของไซบีเรียเป็นแผ่นทวีป หมายเลขหก แผ่นอเมริกาใต้ จะครอบคลุมทวีปอเมริกาใต้เป็นแผ่นทวีป และหมายเลขเจ็ด แผ่นแปซิฟิก จะครอบคลุมมหาสมุทรแปซิฟิก เป็นแผ่นมหาสมุทร เป็นอย่างไรกันบ้างครับ นักศึกษาคงจะมีความรู้ความเข้าใจกันบ้างแล้วนะครับ และนอกจากภาคพื้นทวีปแล้วก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งที่เหนือขึ้นไปอีก ก็คือชั้นบรรยากาศ นักศึกษาทราบไหมครับว่า ชั้นบรรยากาศของโลกเรามีกี่ชั้น และเรียกกันว่าชั้นอะไรกันบ้าง นักศึกษาบางคนอาจจะทราบแล้ว หรือนักศึกษาบางคนก็อาจจะยังไม่ทราบ ถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนรู้ในเรื่องที่สอง บรรยากาศ ต่อเลยนะครับ บรรยากาศหมายถึงอากาศที่ห่อหุ้มโลกเราอยู่โดยรอบ โดยมีขอบเขตนับจากระดับน้ำทะเลขึ้นไปประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร บริเวณใกล้พื้นดินอากาศจะมีความหนาแน่นมาก และจะลดลงเมื่ออยู่สูงจากระดับพื้นดิน โดยมีส่วนประกอบที่สำคัญคือก๊าซชนิดต่างๆ เช่น ไอน้ำ ฝุ่นละออง โดยบรรยากาศก็จะสามารถแบ่งได้เป็นชั้นๆนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น ห้า ชั้นด้วยกัน ประกอบด้วยชั้นที่หนึ่ง โทรโพสเฟียร์ ชั้นที่สอง สตราโตสเฟียร์ ชั้นที่สาม มีโซสเฟียร์ ชั้นที่สี่ เทอร์โมสเฟียร์ และชั้นที่ห้า เอ็กโซสเฟียร์ โดยมีรายละเอียดในแต่ละชั้นดังนี้ครับ ชั้นที่หนึ่ง โทรโพสเฟียร์ อยู่ที่ความสูง ศูนย์ถึงสิบ กิโลเมตร หรือติดกับพื้นโลก โดยพื้นโลกที่ดูดซับความร้อนจากดวงอาทิตย์ จะแผ่ความร้อนในชั้นนี้ เป็นชั้นที่มนุษย์อาศัยอยู่และมีอิทธิพลต่อมนุษย์ และสิ่งแวดล้อมมากที่สุด เป็นชั้นที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศด้วย มีปรากฏการณ์ที่สำคัญคือ ลม เมฆ พายุ หิมะ หมอก ชั้นที่สอง สตราโตสเฟียร์ อยู่ที่ความสูง สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร เป็นที่อยู่ของก๊าซโอโซน ซึ่งเป็นตัวดูดซับรังสี ยู วี ไม่ให้ตกลงมายังพื้นโลกมากเกินไป ชั้นนี้เป็นชั้นที่ใช้ในการบินของเครื่องบิน เพราะไม่มีความแปรปรวนของสภาพอากาศ ชั้นที่สาม มีโซสเฟียร์ อยู่ที่ความสูง ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร บรรยากาศชั้นนี้มีก๊าซโอโซนอยู่มาก ทำให้อุกกาบาตที่หลุดเข้ามาในวงโคจรโลก จะถูกเผาไหม้หมดไปในชั้นนี้ ซึ่งบรรยากาศในชั้นนี้มีหน้าที่ดูดซับรังสีอุลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นรังสีที่อันตรายต่อผิวหนังของมนุษย์และพืช ไม่ให้ส่องลงมากระทบถึงพื้นโลก ชั้นที่สี่ เทอร์โมสเฟียร์ หรือไอโอโนสเฟียร์ อยู่ที่ความสูง แปดสิบถึงหกร้อย กิโลเมตร ชั้นนี้บรรยากาศมีออกซิเจนจางมาก ไม่เหมาะกับมนุษย์ แต่ชั้นนี้มีก๊าซเป็นประจุไฟฟ้าเรียกว่าไอออน สามารถสะท้อนคลื่นวิทยุบางชนิดความถี่ไม่สูงมากได้ เช่น คลื่นวิทยุ เอ เอ็ม ที่มีช่วงความถี่ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ ถึง สิบแปด เมกะเฮิรตซ์ และชั้นที่ห้า เอ็กโซสเฟียร์ บรรยากาศในชั้นนี้จะมีออกซิเจนจางมากๆ โดยจะมีก๊าซฮีเลียมและไฮโดรเจนอยู่เป็นส่วนมาก โดยเป็นชั้นที่ติดต่อกับอวกาศ จะสังเกตได้ว่าชั้นบรรยากาศทั้งห้าชั้นนี้เป็นประโยชน์ต่อเรามากครับ องค์ประกอบของอากาศ ซึ่งบรรยากาศจัดเป็นของผสมประกอบด้วยก๊าซต่างๆได้แก่ ก๊าซไนโตรเจนร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์แปด ก๊าซออกซิเจนร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า ก๊าซอาร์กอนร้อยละ ศูนย์จุดเก้าสาม ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สาม และก๊าซอื่นๆร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โดยก๊าซอื่นๆที่เกี่ยวกับชั้นบรรยากาศที่สำคัญมีสองก๊าซคือ หนึ่ง ก๊าซโอโซน เป็นก๊าซที่สำคัญมากต่อมนุษย์ เพราะช่วยดูดกลืนรังสีอุลตราไวโอเลตที่มาจากดวงอาทิตย์ ไม่ให้ตกลงสู่พื้นโลกมากเกินไป ถ้าไม่มีก๊าซโอโซนก็จะทำให้รังสีอุลตราไวโอเลตเข้ามาสู่พื้นโลกมากเกินไปทำให้ผิวหนังไหม้เกรียม สอง ก๊าซ ซี เอฟ ซี เป็นก๊าซที่ประกอบด้วยคาร์บอน ฟลูออรีน และคลอรีน ซึ่งได้นำมาใช้ในอุตสาหกรรมบางชนิด เช่น พลาสติก โฟม เป็นต้น โดยก๊าซ ซี เอฟ ซี น้ำหนักจะเบามาก ดังนั้นเมื่อปล่อยสู่บรรยากาศมากขึ้นจนถึงชั้นสตราโตสเฟียร์ จะทำลายโอโซนไปจากชั้นบรรยากาศได้ถึง หนึ่งแสน โมเลกุล แล้วก็ดำเนินมาถึงเรื่องที่สามกันแล้วนะครับ ในเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งความหมายของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติคือการที่โลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ทั้งระยะยาวและระยะสั้น โดยสภาพแวดล้อมของโลกเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ทั้งเป็นระบบและไม่เป็นระบบ ต่อไปเรามาดูความหมายของลมกันก่อนนะครับ ลมหมายถึงอากาศที่เคลื่อนที่ไปในทิศทางในแนวราบ เกิดจากการแทนที่ของอากาศ เนื่องจากอากาศในบริเวณที่ร้อนจะลอยตัวสูงขึ้น ในขณะที่อากาศบริเวณใกล้เคียงที่อุณหภูมิต่ำกว่าจะเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ เมื่อมีการเคลื่อนไหวของอากาศที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงและแตกต่างกันของความกดอากาศ อากาศบริเวณที่มีความกดอากาศสูงจะเคลื่อนที่เข้ามายังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำ มวลอากาศที่เคลื่อนที่นี้เราเรียกว่าลม ส่วนหย่อมความกดอากาศนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันสองประเภทด้วยกันนะครับ คือหย่อมความกดอากาศสูง ซึ่งหมายถึงบริเวณที่มีความกดอากาศสูงนะครับ ก็คืออากาศบริเวณนั้นจะมีอุณหภูมิต่ำความหนาแน่นสูงกว่าบริเวณข้างเคียง ใช้อักษรภาษาอังกฤษนะครับ ตัว H ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำก็หมายถึงบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำ ก็คืออากาศบริเวณนั้นจะมีอุณหภูมิสูง ความหนาแน่นจะต่ำกว่าบริเวณข้างเคียง ใช้อักษรภาษาอังกฤษนะครับ ตัว L แล้วลมยังสามารถแยกเป็นชนิดชนิดได้ดังนี้ ลมมรสุม ลมทะเล ลมบก ลมหุบเขา ลมภูเขา ลมตะเภาและลมว่าว ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติประเภทต่อไปนะครับ นักศึกษา นักศึกษาบางคนนะครับอาจจะเคยพบเห็นด้วยตนเอง หรือเคย เคยเห็นได้บ่อยตามข่าวต่างๆ ซึ่งจะมีระดับความรุนแรงที่แตกต่างกันออกไป ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้นั่นก็คือ พายุหมุน ซึ่งเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพายุหมุนกันต่อเลยนะครับ ความหมายของพายุหมุนก็คือ พายุที่เกิดจากศูนย์กลางความกดอากาศต่ำ ทำให้บริเวณโดยรอบศูนย์กลางความกดอากาศต่ำ ซึ่งก็คือความกดอากาศสูงโดยรอบจะพัดเข้าหาศูนย์กลางความกดอากาศต่ำ ขณะเดียวกัน ศูนย์กลางความกดอากาศต่ำจะลอยตัวสูงขึ้นและเย็นลง ทำให้เกิดเมฆและหยาดน้ำฟ้า พายุหมุนจะมีความรุนแรงหรือไม่ขึ้นอยู่กับอัตราการลดลงของความกดอากาศ ถ้าอัตราการลดลงของความกดอากาศมีมาก ก็จะเกิดพายุที่รุนแรง ซึ่งพายุหมุนสามารถแบ่งได้สามกลุ่มดังนี้ หนึ่ง พายุหมุนนอกเขตร้อน ได้แก่ พายุหมุนที่เกิดขึ้นในเขตละติจูดกลาง และเขตละติจูดสูง ซึ่งในเขตละติจูดดังกล่าวจะมีแนวมวลอากาศเย็นจากขั้วโลก หรือมหาสมุทรอาร์กติก เคลื่อนตัวมาพบกับมวลอากาศอุ่นจากเขตกึ่งโซน สอง พายุหมุนเขตร้อน เป็นพายุหมุนที่เกิดขึ้นในเขตร้อนบริเวณเส้นศูนย์สูตรระหว่าง แปดถึงสิบสอง องศา จัดเป็นพายุที่มีความรุนแรงมาก เกิดจากศูนย์กลางความกดอากาศต่ำ เช่น พายุดีเปรสชัน พายุโซนร้อน พายุไต้ฝุ่น พายุเฮอริเคน พายุไซโคลน สาม พายุทอร์นาโด เป็นพายุที่มีขนาดใหญ่และมีความรุนแรงมากที่สุด เกิดจากการเคลื่อนที่เข้าหาศูนย์กลางความกดอากาศต่ำอย่างรวดเร็ว ฐานเมฆดังกล่าวจะย้อยตัวลงมาจนดูคล้ายงวงหรือรูปกรวย และเคลื่อนไหวในลักษณะเป็นวงที่บิดเป็นเกลียว ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา และปรากฏการณ์ธรรมชาติอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่เราพบได้บ่อยทั้งในข่าวและชีวิตประจำวัน นั่นก็คือพายุฝนฟ้าคะนอง ซึ่งพายุฝนฟ้าคะนองก็หมายถึงอากาศที่มีฝนตกหนัก มีฟ้าแลบ ฟ้าร้อง เป็นฝนที่เกิดจากการพาความร้อน มีลมพัดแรง เกิดอย่างกระทันหันและยุติลงทันทีทันใด แล้วก็เข้าสู่เนื้อหาในเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะครับ นักศึกษา ซึ่งเป็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของทรัพยากรธรรมชาติกันก่อนนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติก็หมายถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมนุษย์สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ เช่น ดิน น้ำ อากาศ ป่าไม้ ทุ่งหญ้า แร่ธาตุ เป็นต้นครับ ส่วนประเภทของทรัพยากรธรรมชาติก็จะสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับคือ ทรัพยากรธรรมชาติประเภทใช้แล้วไม่หมดสิ้นนะครับก็เช่นพลังงานแสงดวงอาทิตย์นะครับลมอากาศฝุ่นดิน หรือน้ำเป็นต้นนะครับ แล้วก็ทรัพยากรทางธรรมชาติประเภทใช้แล้วหมดสิ้นไปนะครับก็เช่นแร่ธาตุก๊าซธรรมชาติถ่านหินเป็นต้นครับ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องความหมายของสิ่งแวดล้อมกันต่อเลยนะครับสิ่งแวดล้อมก็หมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตรวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วยครับ ประเภทของสิ่งแวดล้อมก็สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับก็คือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเช่นป่าไม้ภูเขาแม่น้ำเป็นต้นครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมประดิษฐ์หรือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นก็เช่นเสื้อผ้ายานพาหนะสิ่งก่อสร้างโบราณสถานศิลปกรรมขนบธรรมเนียมประเพณีกฎหมายเป็นต้นครับประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมก็มีอยู่ด้วยกันหลายประการดังนี้ครับ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพหรือสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตนะครับ มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นเช่น น้ำใช้ในการบริโภคและเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำเป็นต้น สิ่งแวดล้อมทางชีวภาพจะช่วยปรับให้สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของมันได้เช่นช่วยให้ปลาอาศัยอยู่ในน้ำที่ลึกมากๆได้เป็นต้นครับ ในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็หมายถึงการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างฉลาด โดยใช้ให้น้อยที่สุดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด หรือสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีก สามารถบูรณะซ่อมแซมในส่วนที่เสียหายได้ช่วยกันฟื้นฟูให้กลับมาเป็นสภาพเดิม และใช้สิ่งอื่นทดแทนโดยคำนึงถึงระยะเวลาในการใช้ให้ยาวนานและก่อให้เกิดผลเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ส่วนวิธีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็จะมีวิธีการดังนี้นะครับนักศึกษา ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือการใช้อย่างประหยัดก็คือการใช้เท่าที่มีความจำเป็นเพื่อให้มีทรัพยากรไว้ใช้ได้นานและเกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่ามากที่สุด สอง การนำกลับมาใช้ซ้ำอีกนะครับสิ่งของบางอย่างเมื่อมีการใช้แล้วครั้งหนึ่งก็สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้นะครับเช่นถุงพลาสติกกระดาษเป็นต้นครับ สาม การบูรณะซ่อมแซมสิ่งของบางอย่างนะครับเมื่อเราใช้เป็นเวลานานๆก็จะเกิด การชำรุดได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการบูรณะซ่อมแซมก็จะสามารถทำให้ยืดอายุการใช้งานต่อไปได้อีก สี่ การบำบัดและการฟื้นฟูเช่นการบำบัดน้ำเสียจากบ้านเรือนหรือโรงงานอุตสาหกรรม ก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ โดยการปลูกป่าชายเลนเพื่อฟื้นฟูความสมดุลของป่าชายเลนให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ ห้า การใช้สิ่งอื่นทดแทน เช่น การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก การใช้ใบตองแทนโฟม การใช้พลังงานแสงแดดแทนแร่เชื้อเพลิง การใช้ปุ๋ยชีวภาพแทนปุ๋ยเคมี ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นตอนที่ เจ็ด เรื่องโลกบรรยากาศ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรทางธรรมชาติ ในช่วงท้ายนี้ครูก็มีแบบทดสอบหลังเรียนให้กับนักศึกษา เพื่อทดสอบว่านักศึกษามีความรู้ความเข้าใจในบทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องโลกบรรยากาศ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรทางธรรมชาติมากน้อยเพียงใด เรามาทำแบบทดสอบไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อหนึ่ง วิธีการใดที่ประชาชนจะช่วยรักษาป่าไม้ให้คงอยู่อย่างยั่งยืนได้ง่ายที่สุด กอไก่ ช่วยการปลูกป่าให้เพิ่มขึ้น ขอไข่ ยกเลิกการสัมปทานป่าไม้ คอควาย กำหนดเขตป่าสงวนเอาไว้ให้มากที่สุด งองู เลือกตัดต้นไม้เฉพาะที่จำเป็นหรือใช้ประโยชน์ได้ เฉลย กอไก่ ช่วยการปลูกป่าให้เพิ่มขึ้น ข้อสอง ถ้าบริเวณใกล้เคียงกรุงเทพมหานครมีความกดอากาศสูงและอากาศเย็นกว่า จะส่งผลให้กรุงเทพมหานครมีลักษณะภูมิอากาศเป็นอย่างไร กอไก่ อุณหภูมิต่ำลง ขอไข่ อุณหภูมิสูงขึ้น คอควาย ไม่เปลี่ยนแปลง งองู เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง เฉลย กอไก่ อุณหภูมิต่ำลง ข้อสาม สิ่งใดต่อไปนี้ทำให้เกิดลม กอไก่ ความแตกต่างของแรงดันอากาศ ขอไข่ ความแตกต่างของปริมาตรอากาศ คอควาย ความแตกต่างของความชื้นอากาศ งองู ความแตกต่างของหย่อมความกดอากาศ เฉลย งองู ความแตกต่างของหย่อมความกดอากาศ ข้อสี่ ข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบของโลก กอไก่ ชีวภาพ ขอไข่ อุทกภาพ คอควาย เปลือกโลก งองู บรรยากาศ เฉลย คอควาย เปลือกโลก ข้อ ห้า ข้อใดไม่ใช่โครงสร้างของโลก กอไก่ บรรยากาศ ขอไข่ เปลือกโลก คอควาย แก่นโลก งองู เนื้อโลก เฉลย กอไก่ บรรยากาศ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหากันนะครับ เพราะว่าการศึกษาไม่ใช่การเตรียมตัวของชีวิต มันคือชีวิตในตัวมันเอง และครูก็ขอให้นักศึกษาทุกคนสนุก และมีความสุขกับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ สำหรับในตอนที่ เจ็ด นี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ